คือวันที่ชีวิตเปลี่ยน หนึ่งกลับมาสระผมเองที่บ้านพอล้างฟองออกจากหนังศีรษะนะคะเราก้มลงไปมองเนี่ยเราได้ยินเสียงดังแปะตกลงบนพื้น
จำแม่น แปะเลยเหรอ
ใช่ค่ะหนึ่งกระจุกอะค่ะ จากบนหนังศีรษะของหนึ่งมันหลุดร่วงลงมาผมตรงกลางเหนือค่ะมันหายไปเลยอะค่ะผมร่วงหนักมากค่ะวันละประมาณ100กว่าเส้นไปประมาณ 70-80% เลยค่ะคือผมหนึ่งเนี่ยแทบจะไม่เหลือบนหนังศีรษะแล้ว
ซึ่งเริ่มต้นเพราะเราไปทานยา
ใช่ค่ะหนึ่งคาดว่าหนึ่งไปทานยามาเพราะก่อนหน้านั้นคือผมไม่เคยร่วง
ซึ่งก่อนหน้านี้มีปัญหาเรื่องผมหลุดร่วงอยู่แล้วไหมหรือไม่เคยเลย
ไม่เคยเลยค่ะก็คือถ้าหลุดร่วงนี่ก็คืออาจจะ5เส้น10เส้นตามธรรมชาติ
ครับ
ก็มีคนแนะนำให้ใช้ havilah นะคะ
ครับ
หนึ่งก็เลยว่าลองเข้าไปดูในรีวิวก่อนก็เห็นมีคนแบบใช้เยอะบอกตรงๆนะคะว่าหนึ่งก็ไม่ได้คาดหวังนะคะว่า havilah จะทำให้เราผมหยุดร่วงได้หนึ่งสระผมไปประมาณ3วัน คือผมหลุดร่วง เหลือแค่10กว่าเส้น
ครับ
1อาทิตย์ผ่านไปผมหยุดร่วงเลยค่ะแล้วหลังจากนั้นก็คือแบบไม่มีการหลุดร่วงเกิดขึ้นอีกเลยค่ะ
ครับคุณป๋องแนะนำยังไงตอนนั้น
ก็ตอนนั้นก็โทรคุยกันเลยครับ เพราะว่าคุณหนึ่งบอกซีเรียสขอโทรคุยได้ไหมก็อธิบายให้คุณหนึ่งฟังก่อนว่าตัว havilah เองอะครับจะช่วยบำรุงที่รากผม เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นปัญหาจากกรรมพันธุ์ทุกอย่างเลยเนี่ยครับเมื่อรากผมเราแข็งแรงแล้วอะครับเส้นผมที่มันเกิดขึ้นใหม่อะมันก็สามารถที่จะขึ้นมาแล้วก็เติบโตได้อย่างเป็นธรรมชาติ
ครับคือมันแก้ที่ต้นเหตุเพราะฉะนั้นไม่ว่ามันจะเกิดจากเหตุใดเนี่ยมันเมื่อรากผมมันแข็งแรงมันแก้ได้ทั้งหมด
ใช่ ใช่ตอนนั้นคุณหนึ่งทักมาผมก็มั่นใจแล้ว คือจริงๆทุกเคสเราผมมั่นใจเราหมดแหละว่าเราช่วยได้ เพียงแต่ว่าการตอบสนองต่อการรักษาการตอบสนองต่อสมุนไพรอันนี้ในแต่ละคนอาจจะไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเรามั่นใจครับว่าแต่ละเคสเนี่ยเราก็ช่วยรักษาได้
แล้วหลังจากนั้นมาก็คือสุขภาพผมก็คือจะดีขึ้นตอนนี้พูดง่ายๆว่าผมทั้งหนังศีรษะเนี่ยเกิดใหม่ก็เพราะ havilah เลยค่ะ